สวัสดีนะครับก็กลับมา พบกันนะครับผมอาจารย์โอมมากีนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาบอกในเรื่องของ ดวงราศีทั้ง 12 ราศีกันนะครับ ครับสวัสดีนะครับก็ ในช่วงนี้นะครับก็กลับมาพบกับการทำนาย ของชาวราศีสิงห์นะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าในเกณฑ์ในช่วงนี้นะครับเขาบอกว่าในหน้าที่การงานนะครับของชาวราศีสิงห์นะครับเรามาดูกันนะครับในเนื้อเกณฑ์เนื้อดวงชะตาบอกว่าในช่วงนี้นะครับยังมีความวิตกมีความกังวลนะครับกับในหน้าที่การงานนะครับในสิ่งที่ทำยังมีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับเนาะชาวราศีสิงห์เนี่ยเขาบอกว่า ในช่วงนี้นะครับก็ ไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องทำงานเพิ่มไม่ต้องคิดหาอะไรใหม่ๆทำนะครับเขาบอกทำปัจจุบันไปก่อนทำในสิ่งที่ทำในขณะนี้ทำให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าการที่จะเริ่มต้นใหม่งานใหม่ในช่วงนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะทำให้ขาดทุนได้นะครับเนาะสำหรับการหน้าที่การงานของชาวราศีสิงห์ทีนี้การงานผ่านไปแล้ว เรามาดูเรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับการเงินของชาวราศีสิงห์นะครับในช่วงนี้นะครับเขาบอกว่า เงิน จะขาดมือนะครับจะขาดมือยังไงเขาบอกว่าบางทีเนี่ยชักหน้าไม่ถึงหลังเกิดจากการจับจ่ายใช้สอยเกิดจากหนี้สินที่ตามมาเกิดจากการที่ต้องหยิบยืมเขามาแล้วยังต้องใช้เขาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะครับถ้า การเงินต่างๆใช้ไม่คิดหน้าคิดหลังนะครับขาดมือนะครับในช่วงนี้ต้องระวังสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับเรื่องโชคลาภหรืออะไรต่างๆยังต้องรอคอยอีกสักนิดหนึ่งนะครับเนาะทีนี้ เราทายในเรื่องของการงานและ การเงินและทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับชาวราศีสิงห์นะครับเขาบอกว่าในช่วงนี้นะครับก็ ให้ระวังคนจอมปลอมนะครับเขาบอกว่าเหมือนผีซ้ำกรรมซัดนะให้ระวังคนเข้ามาหลอกลวงนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับให้ระวังคนเข้ามาหลอกลวงจะทำให้เรานะครับเสียทั้งเงินเสียทั้งใจนะครับบางทีอาจจะเสียร่างกายด้วยนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับในเรื่องของความรักในช่วงนี้ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เรานะครับ ก็ได้ทำนายทายทักในเรื่องของการงานเรียบร้อยและการเงินเรียบร้อยและ ความรักเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะมาดูกันบ้างว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยควรจะเสริม หรือว่าบูชาดวงชะตายังไงนะครับเนาะชาวราศีสิงห์นะครับในช่วงนี้นะครับควรจะทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะครับเพราะว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าได้ทำบุญกับน้ำในช่วงนี้นะครับ จะทำให้ดวงที่ร้ายกลายเป็นดีได้เขาบอกว่าการทำบุญกับน้ำดียังไงสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับเขาบอกว่า อย่างเช่นการที่ในช่วงนี้เกิดวิกฤตนะครับเราก็สามารถ เจียดเงินหรือนำเงินของเราเนี่ยไปซื้อน้ำแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับหรือนำน้ำเนี่ยไปถวายกับพระสงฆ์นะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยจะเป็นสื่อกลางของความเย็นนะครับเป็นสื่อกลางของความไหลลื่นนะครับเป็นสื่อกลางของความ อุดมสมบูรณ์นะครับทีนี้เมื่อเราทำบุญกับน้ำแล้วนะครับน้ำอานิสงส์แห่งการแจกทานอานิสงส์แห่งการถวายน้ำนี้จะช่วยทำให้ชาวราศีสิงห์นะครับ จากร้ายกลายเป็นดีได้นะครับ หรือว่าที่ร้ายมากๆก็จะทำให้ ดวงชะตาดวงเกณฑ์ไม่ตกต่ำไปมาก นะครับถ้ายังไงนะครับก็ขอให้ชาวราศีสิงห์นะครับโชคดีครับสวัสดีครับ